อยู่เมื่อกี้เดี๋ยวผมได้ถ่ายคลิปไว้บ้าหลักฐานมาดูนะ
มาสิเฮ็ดหลักฐานบ้านนี่
ไอ้ประดากับป้าที่บ้านยกมานี่นะ
เต็ม10แล้ว
มาเร็วๆนี่
เอาดาดา
โอ้ยกมาได้แล้วนี่
ที่ยกมาเมื่อกี้รู้แมลงมาจากไหนนะมายกกลับแมลงหมด
ไหนใครยกมา
เออไม่รู้ใครยกมา
หลักฐานอยู่ไหนอย่ามากล่าวหา
ไม่รู้ใครยกมา
นั่งอยู่ทุกคนนั่งอยู่
มาเร็วๆมายกเร็วๆนี่
อัพคลิปแล้ว ยกมาหายกมาให้นั่งให้ดมเซย มาสองคน
พูดหมูมากินข้าวเลยมาน่ะมันมาแล้วเวลาแล้วมา
มาสองคน
นู่นมาไข่เจียวมาแล้วพุ่นไข่เจียวพาหมูมาแล้ว เอาซองบางแม่น่ะไข่เจียวพาหมูมาน่ะ3 คนพุ่นน่ะ พุ่นมันพาหมูมากิน
โอ้โน่นแบงหลังนู่นเสือ
อุ้ยน่ารักจังเลย
ไม่
มาเป็นแก๊งเลยเหรอ
ได้เวลากินแล้วยังไง
เออมันมาเป็นแกงนะเอาคลิปนี้ก่อน
มายกไปนี่ ไหวเอาเบียร์ให้มันกินด้วยนี่
จะปวดหลังย้อนหลังเด้อ
นั่น
เออ
อ่ะลองดูลองดู
ไปโอ้ย
โอ้ยขอไม่ไหวขอไม่ไหว
จริงเหรอ
หนัก
โอ้
มันหนักเล็ก
เอายก มาน่ะยกมือเดียวกันยัง มาแม่ยาชี
จังไดก็บ่ไป
มันยกเบาๆนี่ฮะ บอกไข่เจียวมากินข้าวอ่ะนี่
โอ้ย
จะช่วยยกจะเอาขี้หมูราดอีกแล้ว ว่าตกขี้หมูไหล
ไม่ใช่ไม่ใช่ขี้หมูมันเป็นอาหารหมู
หามาแล้วหามาแล้วหนู แม่พามากินอาหารแล้วนี่ มายกอันนี้นะสองอันนี่มาเอายกอันนึง
มันเหมือนกับมันกินทั้งวันเลยนะหมูเนาะ
มันกินจุ๊บจิ๊บเนี่ยเจ้ามันก็บ่มาแล้วไปตามทางมันน่ะนะ
ดาด้าจะไปใกล้ไม้ให้มันมานี่
โอ้ยสงสารให้จักบาทนะลุงเต่าแถวนั้นนะ
มามามาเด็กๆมากินหมูอาหารหมูแล้ว
มาหน่อยเวลา
ลุงเต่ากับลุงช่างเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันในเรื่องของ นะรักนะต้นไม้นะครับชอบปลูกต้นไม้นะฮะ นะจะสังเกตนะบริเวณรอบๆบ้านสวนลุงเต่าเนี่ยโอ้โหนะสารพัดชนิดของต้นไม้เลยนะครับ นะแล้วก็เหมือนกันตรงที่ไม่ชอบมีการตัดแต่งตกแต่งอะไรทั้งสิ้นนะให้มันไปเรื่อยๆตามธรรมชาตินะฮะ ต้นไม้ทุกต้นของบ้านสวนลุงเต่าเนี่ยนะครับต้นเนี่ยนะครับที่เราเห็นเนาะนะมันก็ไปเรื่อยๆเลยนะฮะ ขนาดหญ้าแกยังไม่ให้ตัดเลย ไข่เจียวไข่เจียวพาน้องมานี่แล้ว ไข่เจียวเนี่ยนะฮะจะมาแบบ ไม่มีพ่อแม่เนาะ นะฮะแต่เด็กๆนะรุ่นหลังเนี่ยนะฮะเขานี่นะแม่นะตัวแม่นะ
เอาที่นั่นมัน
ไข่เจียวมานี่มานี่แล้ว อ้าวอ้าวมาพาน้องมานี่แล้วไข่เจียว มาอู้ดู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 
มากินข้าวแล้วนะ มันได้เวลากินข้าวแล้ว
เดินมาแล้วมันเดินมาแล้วเนี่ย นี่นะน้องไข่เจียวตัวสีดำเนี่ยนะครับ อ้าวกำลังกินกันใหญ่เลยอ้าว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  น้องอย่ากวนพี่ไข่เจียวดูดูดูมันกวนนะมันขึ้นขี่ไข่เจียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ไข่เจียวตัวเมียและตัวผู้อ่ะ
เฮ้ยเล่นของสูงฮะ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเองยังเป็นเด็ก
ไอ้คนธรรมดา บ่ให้โตที่ให้แต่งโตก็
อันนี้คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ บูดาด้าดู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  มันเล่นไข่เจียวนะไอตัวเนี้ยนะ
ความพยายามมันสูงนะ
เออ ถ่ายได้มันเป็นอะไรมันเป็นสัตว์
เราจะไปลอกเลียนแบบมันเพื่อทายกันเลย
โอ
รู้จักประมาณตนเด้อ
้
มันกี่เดือนเองนะเนี่ย
เจ้านี่เด้อ
มันเพิ่งจะ 2-3 เดือน
ที่มาถ่ายยังคอย
ฮะ
ถ่ายคอยไปใส่หมูเอากันมาเลยนี่
มันไม่ยอมลดละเลยนะอ๋อตอนนี้มันเจอน้ำเย็นๆที่โคนต้นมะพร้าวแล้ว
มันนอนเลยตัวนี้
อ๋อนั่นนอนสบายเลย
ก็เจอน้ำเย็นๆแล้วมันก็นอนเลย
เออ นี่นะฮะตรงนี้ก็มีฝูงน้องเป็ดอีกนะหลายสิบตัวนะครับ ได้เวลาอาหารเย็นแล้วนะฮะ แอน แอน
มันนี่
เขาเรียกกินอาหารแล้วแอน
มันนี่
<laughs> แอนมากินอาหารแล้วแอน
เฮ้ย
นั่นเขาเรียกกินอาหารแล้ว
อะไร
นี่อาหารเจหมดเลย
เหรอ
เออ
ลูกเต่าลูกเต่าลูกเต่า
ลุงเต่าก็น่ารักนะครับกับลุงกับป้าแล้วก็ YouTube ทุกคนเลยนะฮะ
ไปจริงเมื่อก่อนแล้วหรอก แต่เราบ่เมื่อได้เดือนได้ยังไง
อ๋อน่ารัก thank you thank you thank you
เสือของเจ้าแห่ง
อ้าว ตัวใหญ่มาแย่งตัวเล็กกินแล้ว นี่นะฮะตัวแม่ของ น้องหมูนะครับ นะฮะคลิปนี้ก็อัปเดตประมาณนี้นะฮะขอบคุณทุกท่านที่รับชมมนโอมชาแนลนะครับฝากชมคลิป นะที่แล้วให้ด้วยนะอันนี้เป็นคลิปที่2ของวันนี้นะครับ